คนที่ไม่เคยถูกหวยต้องฟังตำราโบราณ คาถาบูชานางกวัก จุดธูปเก้าดอก ว่าคาถาตามนี้ เรียกทรัพย์ ค้าขายดี เรียกโชคลาภ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ความเชื่อเกี่ยวกับการสวดคาถาบูชานางกวัก มีมาตั้งแต่โบราณกาล เนื่องจากนางกวักเป็นของขลัง รูปร่างเป็นผู้หญิง แต่งหน้าสวยงาม สวมใส่ชุดไทยและเครื่องประดับแบบไทย มือซ้ายวางตักข้างลำตัว หรือวางบนตัก ส่วนมือข้างขวาจะยกขึ้นในลักษณะกวักมือ หากได้สวดคาถาบูชานางกวักเป็นประจำทุกวัน จะช่วยกวักทรัพย์ ดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดลูกค้าเข้ามา เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ตามตำราและความเชื่อที่มีในสังคมไทย มีคาถาบูชานางกวักของเกจิอาจารย์มีหลากหลายบท สามารถเลือกสวดใช้คาถาตามความศรัทธาของท่านเอง คาถาบูชานางกวักแบบย่อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอหิจิตตัง มหาลาภัง ปิยังมะมะมามา เอหิจิตตัง มหาลาภัง ปิยังมะมะมามา เอหิจิตตัง มหาลาภัง ปิยังมะมะมามา วิธีบูชาแม่นางกวัก หนึ่ง ตั้งหิ้งบูชาหันหน้าออกมาบริเวณนอกร้านหรือหน้าบ้าน สอง เตรียมน้ำและเครื่องบูชาสำหรับถวายทุกวัน สาม เตรียมผลไม้สำหรับถวายอย่างน้อยหนึ่งครั้ง หรือหนึ่งอาทิตย์ สี่ จุดธูปเก้าดอก หรือสิบหกดอก จากนั้นให้อธิษฐานบอกกล่าวถึงเรื่องที่ดี ห้า สวดคาถาบูชาแม่นางกวัก การสวดคาถาบูชาแม่นางกวักเพื่อเรียกทรัพย์ กวักลูกค้าให้เงินทองไหลมาเทมา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โดยคาถาบูชานางกวักมีหลายบท จากเกจิชื่อดังหลายท่าน สามารถเลือกสวดได้ตามความเชื่อและความศรัทธาของตนเอง ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับสุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ